อ่ะ สำหรับใครที่ซื้อ BYD ไป เธอก็เลยจะรู้สึกว่าโอ๊ย ลดราคาฉ่ำๆจะต้องร้องเรียนอะไรต่างๆตอนนี้เปิดแผนมาแล้ว ง่ายๆเลย ให้ไปซื้อคันใหม่แล้วลดให้เพิ่ม 50,000 แล้วต้องซื้อภายใน31สิงหาคมปีนี้นะ โดยบริษัทเลเวออโตโมทีฟจำกัดมอบสิทธิพิเศษ Existing Customer Privilege โดยให้ส่วนลดไป 50,000 ลูกค้าเก่า ที่ซื้อไปก็คือจะมอบ cashback ให้ 50,000 เมื่อซื้อคันใหม่ แล้วก็มีแต่ละรุ่นเนี่ยก็ราคาไม่เหมือนกันก็คือลดสูงสุดเนี่ย cashback ไปเนี่ยสูงสุดก็คือ 50,000 นั่นเอง โดยที่จะต้องซื้อ ในชื่อตนเองหรือสมาชิกในครอบครัวได้แก่บิดามารดาพี่น้องคู่สมรสหรือบุตรเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอเอาไปให้สิทธิ์กับคนอื่นที่ไม่ใช่ญาติโกโหติกาเธอไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยญาติเนี่ยได้เข้าใจยัง อ่ะประมาณนี้นี่ก็คือแผนการเยียวยาจ้า